สวัสดีครับเพื่อนครับโหนกครับพอดีมีข่าวชิ้นหนึ่งนะอัปเดตแล้วนะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ แผนการก่อหนี้เพิ่มอีก <laughs> 20,700 ล้านบาทนะฮะโดยจะใช้เงินอันนี้อนุมัตินะครม.อนุมัติ แมปเนี่ยก็เก็บมาเล่าให้ฟัง จะเอาเงินจำนวนเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาท ไปโปะกองทุนน้ำมันนะ ผมก็พูดจนปากฉีกแล้วเรื่องน้ำมันเนี่ยน้ำมันที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย ราคาเทียมกลไกการตลาดเทียมทุกอย่างเทียมหมดแล้วไปอิงราคาสิงคโปร์เนี่ยฮะผมพูดบ่อยแล้วไม่อยากพูด มันพายเรือในอ่างเนี่ยเอาเงิน 20,000 ล้านเนี่ยที่จะกู้ออกมาเนี่ย ไปโปะกองทุนน้ำมันอีกเพราะว่าไม่มีแล้วเงินหมดแล้วประมาณนั้น ก็เล่าหลายครั้งแล้วรู้ไหมว่าประเทศเราเนี่ยส่งออกน้ำมันอันดับที่50ของโลก ส่งออกเยอะแล้วเขาอ้างว่าที่ส่งออกนี่น้ำมันคุณภาพไม่ดี สารปนเปื้อนสูงนู่นนี่นั่นพอมึงตายโกหก ล้านเปอร์เซ็นต์ มันมีเอกสารพิสูจน์เยอะแยะว่าน้ำมันประเทศไทยเนี่ยเป็นน้ำมันที่คุณภาพดีครับ ดีมากจะบอกให้ ผม เห็นมาเยอะเอกสารที่ว่าชัดเจนเขาพิสูจน์มานู่นนี่นั่นแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ว่าเขาปกปิดข้อมูลข่าวสารไงเขาอ้างว่าไม่ดีส่งออกไม่ใช่หรอกมันก็ส่งออกไซฟอนน่ะ ส่งออกนำเข้านู่นนี่นั่นเลี่ยงภาษีนู่นนี่นั่นไม่อยากจะเล่าเหมือนเดิมเรื่องเดิมๆก็เนี่ยเขาบอกว่า จะเอา 20,000 ล้านเนี่ยไปโปะกองทุนน้ำมันนะ ว่าอย่างนั้น แต่การส่งออกน้ำมันเนี่ยผมมีข้อสังเกตนะสงสัยนะการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมการดูแลของกรมการค้าภายในนะไม่เกี่ยวนะกรมการค้าภายในแต่ไม่รู้เรื่องนะส่งออกนี่รู้ไหม ไปอยู่กับกรมศุลกากร เพื่อนก็รู้กรมศุลกากรน่ะมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนเป็น เขาที่วงกตน่ะ กรมศุลกากรน่ะเพื่อนน่าจะรู้นะใครอยู่ในวงการน่ะนะวงการราชการกรมศุลกากรนี่แบบไม่ธรรมดาหรอกมีอะไรอยู่ใต้พรมเพียบ แล้วการส่งออกเนี่ย ไปอยู่ใต้กรมศุลกากร ส่งออกสมมติ 100 ลิตรนะ แจ้งมาแค่เท่าไหร่10 ลิตรประมาณนั้น มันไม่ใช่เลยข้อเท็จจริงมันไม่มีเลยเรื่องข้อเท็จจริงอ่ะผมไปดูที่เขาแจ้งการส่งออกอ่ะ ส่งเป็นหลัก วันละ 30,000 กว่าลิตรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัตินะฮะวันหนึ่งส่งออกแค่ 30,000 กว่าลิตรเนี่ยผมไปดูที่ด่านท่าเสด็จนะเคยไปทำงานไปทำข่าวที่ลาวอ่ะที่ท่าเสด็จอ่ะ รถน้ำมันจอดแม่งเป็นร้อยๆคันเนี่ยคันหนึ่งก็ 24,000 ลิตรอีกคันหนึ่ง 42,000 ลิตรเนี่ยส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปด้วยไปลาวเนี่ยแล้วแจ้งศุลกากรว่า วันละแค่ 30,000 กว่าลิตรเนี่ยมันไม่ใช่ นะ ไม่อยากจะแฉหรอกพูดมากแล้วมันหมกเม็ดเยอะกรมศุลกากรเนี่ยก็เก็บมาเล่าว่าบ้านเรามันมีอะไรลึกลับเยอะลึกลับซับซ้อนเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยเก็บมาเล่าเพราะว่านายธนากรเนี่ยไอ้โฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยออกมาพูดนะการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะประจำปีงบประมาณการบริหารหนี้ ประจำปี 2565 เนี่ยครั้งที่1เนี่ยการก่อหนี้เพิ่มเนี่ย นะฮะก็จะเอานะ 20,000 กว่าล้านเนี่ยไปโปะกองทุนน้ำมันนะเขาบอกนะแล้วก็สำหรับที่กู้มาแล้ว700กว่าล้านบาทเนี่ย กู้เพื่อลงทุนในโครงการพัฒนา ของบริษัทธนรักษ์พัฒนาทรัพย์สินจำกัดนะฮะและกู้เพื่อเป็นกองทุนหมุนเวียนในการดำเนินการของธนานุเคราะห์ประมาณนั้นก็ว่ากันไปก็ว่าไปฮะผมไม่ได้ว่าหรอกคุณมีอำนาจคุณก็มีสิทธิ์จะทำใช่ไหมล่ะ ทำไม่ได้คุณก็ใช้ม.44 คุณทำได้หมดนะคุณมีอำนาจไง ก็อยากบอกว่าทำอะไรก็เกรงใจประชาชนหน่อยละกันนะเพราะว่า ถ้าคุณหมดอำนาจแล้วรัฐบาลต่อไปก็แบกรับภาระ นะประชาชนเนี่ยรับภาระหนี้สินนะฮะเกิดมาเด็กลืมตามาปุ๊บเป็นหนี้เลยทันที เก็บมาแล้วครับ มโนกนขกครับบุญรักษาออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับ ทนกันต่อไปครับสวัสดีครับ